ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะผมยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม กันอีกเช่นเคยนะครับก็ในคลิปในวันนี้นะครับจะทำการพูดถึงในส่วนของการแจกฟรีหรือว่าการแจกทองฟรีกันเหมือนเดิมนะครับก็มีการแจกฟรียังไงกันบ้างหรือว่าเป็นเทคนิคการแจกฟรีเพิ่มเติมหรือเทคนิคการรับทองฟรีเพิ่มเติมยังไงกันบ้างเรามารับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะทุกคนและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับที่มุมจอของเราคุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับโอเคนะครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้จะทำการพูดถึงในส่วนของการแจกทองฟรีสามร้อยทองที่ผ่านมานะครับผมก็จะมาทำการเสริมเทคนิคการรับทองฟรีให้แล้วกันนะครับก็เน้นย้ำอีกทีแล้วกันนะครับในส่วนของการแจกทองฟรีสามร้อยทองนี้นะทุกคนก็คือเป็นการแจกฟรีชดเชยในส่วนของ iPhone หรือ iOS ที่เกิดปัญหาในส่วนของการเข้าเกมก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเข้าเกมแล้วเด้งออกนะทุกคนแล้วก็การเข้าเกมแล้วจอดำหรือไม่สามารถเข้าเล่นเกมได้อะไรประมาณนี้นะครับตัวเกมก็ได้ทำการชดเชยหรือว่าแทนคำขอโทษด้วยการแจกทองฟรีสามร้อยทองเลยด้วยกันนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นการแจกฟรีในส่วนของ iPhone หรือ iOS นะทุกคนก็ Android ก็จะไม่ได้นั่นเองนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยทุกคนในส่วนของ iPhone หรือ iOS นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าทองนี้นะครับมันเป็นการแจกฟรีสำหรับ iPhone หรือ iOS อยู่แล้วนะครับก็สำหรับคนที่ใช้ iPhone หรือ iOS นะครับก็เพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมนะครับก็รับทันทีในส่วนของสามร้อยทองทุกคนก็ล็อกอินปุ๊บรับทันทีเลยทุกคนหรือว่าการแจกฟรีไปทันทีว่าสามร้อยทองในส่วนของการล็อกอินเข้าเกมเลยนะครับแค่นี้เลยทุกคนในส่วนของ iPhone นะครับผมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเพียงแค่เข้าเกมก็รับทันทีนะครับแต่ว่าในส่วนของ Android นะทุกคนสำหรับคนที่ใช้ Android ผมก็ล็อกอินปกติจะไม่ได้ทองคนหรือว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคนเพราะว่าตอนที่ iPhone มันเจอปัญหาจอดำอะไรประมาณนี้หรือว่าเด้งออกอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของ Android คือเล่นได้ปกติเพราะว่า Android ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะครับก็เลยในส่วนของการแจกฟรีชดเชยนี้นะครับในส่วนของ Android ก็คือจะไม่ได้รับทองนี่นะครับแต่ว่ามันจะมีเทคนิคลับกันทุกคนหรือว่าเทคนิคง่ายๆทุกคนก็จะมาทำการสอนในวันนี้แล้วกันครับก็คือให้เราทำการเอา ไอ ดี ของเรานะทุกคน ไอ ดี ของ Android นะครับนำมาล็อกอินในส่วนของเครื่อง iPhone หรือว่าเครื่องของ iOS นะทุกคนก็นำมาทำการล็อกอิน Konami ไอ ดี ทุกคนก็เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็ทำการเข้าเกมปกติแล้วทุกคนหรือว่าเข้าเล่นเกมแบบปกติเลยนะครับและเมื่อเราเข้าสู่เกมหน้าแรกทุกคนก็มันจะได้รับทองฟรีเหมือนกับ iPhone หรือ iOS ทันทีทุกคนหรือว่าจะได้รับการแจกทองฟรีเหมือน iPhone แบบเป๊ะๆเลยทุกคนประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เราสามารถกดรับได้เลยคนหรือว่ากดปุ่มโอเคได้เลยในส่วนของหน้าแรกนะครับแต่ว่าขอย้ำนะครับว่าในส่วนของ Android กับ iPhone นะทุกคน คือทองมันจะแยกกันนะครับ อันนี้ก็ขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าในส่วนของเกมนี้นะครับ ทองของ Android นะทุกคนแล้วก็ทองของ iOS นะครับ มันจะแยกกันนะทุกคนมันจะไม่รวมกันนะครับ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักเตะไอเทมต่างๆ หรือว่าโค้ชต่างๆ แผนการจัดทีมต่างๆ ก็มันก็เป็นรูปแบบเดียวกันหมดนะครับ แต่ว่าในส่วนของทองนะครับ ทองของ iOS แล้วก็ทองของ Android ทุกคนมันจะแยกกันนะครับ มันจะไม่รวมกันนะทุกคนอันนี้ก็ขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ในส่วนของการแจกทองฟรีแบบวิธีนี้นะทุกคน เมื่อเราใช้ ไอ ดี ของ Android นะครับ มาเข้าในเครื่องของ iOS นะทุกคนก็มันมีแค่วิธีเดียวที่ผมอยากแนะนำก็คือ ให้เรามาดูในส่วนของซองจดหมายครับทุกคน อ่าเราดูแค่นี้นะครับ ถ้าเราเห็นว่าใน ไอ ดี Android ของเราที่เอามาใส่ในเครื่องของ iPhone นะครับ ก็เราเห็นในซองจดหมายมีทองแบบนี้เลยนะครับ ก็อย่ากดรับนะทุกคน ย้ำว่าอย่ากดรับเด็ดขาดนะครับ ให้เราทำการออกจากเกมได้เลยทุกคนเลยก็เอา ไอ ดี ของเรานะครับ กลับไปใส่ในเครื่องของ Android นะทุกคนเลยก็ให้เราทำการไปกดรับทองใน Android ก็แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ทองในส่วนของ Android ทันทีนะทุกคน ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเรากดรับปุ๊บนะทุกคน ทองมันก็จะอยู่ใน iOS หรือว่า iPhone ทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าทอง iPhone ก็คือมันจะไม่รวมกันกับ Android นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเรากดรับใน iPhone นะครับ เราก็ต้องใช้ทองใน iPhone ทุกคนแต่ว่าถ้าเราใช้วิธีนี้นะก็คือใช้วิธีที่เก็บไว้ในซองจดหมายทุกคนเลยก็เอา ไอ ดี ของเรานะครับ เข้าไปกดรับในซองจดหมายของ Android ทุกคนก็ทองมันจะไปอยู่ใน Android ทันทีนั่นเองนะครับ แค่นี้ทุกคนง่ายๆเลยผมเป็นเทคนิคลับรับทองฟรีทุกคนหรือว่าเทคนิคง่ายๆเลยนะครับสำหรับการแจกทองฟรีของ iOS แต่ว่า Android ก็ได้ฟรีด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่าคุณได้รับทองฟรีกันแล้วหรือยังคนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเข้ามาแล้วกันนะครับ ผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ที่มุมจอของเรา คุณสามารถเชียร์ฟุตบอลโลกและร่วมกิจกรรมแจกฟรีเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ